ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อขอมีหรือเลื่อนเป็นวิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษนางธณิกานต์ เทียวประสงค์ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอดงเจริญสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดพิจิตรนางธณิกานต์ เทียวประสงค์เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ภูมิลำเนา อำเภอบำเหน็จณรงค์ จังหวัดชัยภูมิ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเอกเทคโนโลยีชีวภาพ จากมหาวิทยาลัยรังสิต ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาเอก การบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการรับราชการ ตำแหน่งครูผู้ช่วย สังกัดศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ สังกัดศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอบำเหน็จณรงค์ จังหวัดชัยภูมิ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอดงเจริญ จังหวัดพิจิตร ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมอายุราชการ สิบเอ็ด ปี การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อรับการประเมินขอเลื่อนวิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ด้านที่หนึ่ง การปฏิบัติตนด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตอนที่หนึ่ง การมีวินัย นางธณิกานต์ เทียวประสงค์ ปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความมุ่งมั่นในหน้าที่การงาน รักษาวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกา แบบแผนของทางราชการและสังคม รักษาและเสริมสร้างวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการ ปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนของทางราชการ มีความตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ และผู้เรียนอย่างต่อเนื่องมีความซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ และไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน เสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กร และชุมชนอย่างสม่ำเสมอ ตอนที่สอง การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี นางธณิกานต์ เทียวประสงค์ มีความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่นและรับผิดชอบ ต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักประหยัด คุ้มค่า มีประสิทธิภาพ ในการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม มีความศรัทธา และปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ยึดมั่นในหลักนิติธรรม ยืนหยัดกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง เป็นธรรม และชอบด้วยกฎหมาย ไม่เคยกระทำผิดกฎหมาย ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย และสิ่งแวดล้อม และปลูกฝังจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้กับผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ตอนที่สาม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม นางธณิกานต์ เทียวประสงค์ ดำรงชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วางแผนการใช้จ่ายอย่างประหยัด มัธยัสถ์ และอดออม ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด ใช้หรือให้ข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคล และทางราชการให้เป็นไปด้วยความถูกต้อง ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี เหมาะสมกับสถานภาพและตำแหน่งหน้าที่ มีความรับผิดชอบต่อการปฏิบัติงาน แต่งกายเรียบร้อย สะอาด สุภาพ ถูกต้องตามระเบียบของสถานศึกษา และถูกกาลเทศะ ปฏิบัติตนตามระเบียบและรักษาวินัยของข้าราชการอย่างเคร่งครัด ตอนที่สี่ ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ นางธณิกานต์ เทียวประสงค์ เป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุนและร่วมกิจกรรมของวิชาชีพ และทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ ศึกษา ค้นคว้า ริเริ่ม สร้างสรรค์ นำความรู้ใหม่ๆมาใช้ในงานพัฒนาวิชาชีพ เป็นผู้นำทางวิชาการในวงการวิชาชีพ รักษาชื่อเสียง ปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ และยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นที่ยอมรับและมีส่วนร่วมรณรงค์ และเสริมสร้างผู้อื่น เสริมสร้างและปลูกจิตสำนึกที่ดี แก่ครู ผู้เรียน ชุมชน สังคม ตอนที่ห้า ความรับผิดชอบในวิชาชีพ นางธณิกานต์ เทียวประสงค์ เอาใจใส่ ถ่ายทอดความรู้ ส่งเสริมการแสวงหาความรู้โดยไม่บิดเบือนปิดบัง หรือหวังสิ่งตอบแทน ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่อย่างทุ่มเท เสียสละเวลาอย่างเต็มกำลังความสามารถ และเท่าเทียมต่อการให้บริการผู้เรียนและผู้รับบริการ ศึกษาค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์นวัตกรรมในการพัฒนางานในหน้าที่อยู่เสมอ ประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ และแบบแผนพฤติกรรมตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีจิตอาสา จิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ต่อส่วนรวม ด้านที่สอง ความรู้ความสามารถ ส่วนที่หนึ่ง การเป็นผู้มีความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการสถานศึกษา หนึ่ง การวางแผนพัฒนาการศึกษา ได้วางแผนการพัฒนาการศึกษาของสถานศึกษา สอดคล้องกับนโยบายการศึกษา และครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ซึ่งผ่านการตรวจสอบและเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา ดำเนินการตามแผนพัฒนาการศึกษา มีการประชุม ทำคำสั่งมอบหมายผู้รับผิดชอบ ดำเนินการตามโครงการหรือกิจกรรมที่กำหนด นิเทศติดตาม รายงานผลโครงการหรือกิจกรรมครบถ้วน สอง การจัดโครงการการบริหารกิจการสถานศึกษา มีการจัดโครงสร้างการบริหารที่เป็นระบบ สอดคล้องกับหลักการกระจายอำนาจ และเป้าหมายของสถานศึกษา มอบหมายงานแก่บุคลากรตามภารกิจ โดยใช้ข้อมูลพื้นฐานของบุคลากร และบริบทของสถานศึกษา จัดสรรทรัพยากร สนับสนุนการดำเนินงาน และจัดให้มีระบบควบคุมภายในสถานศึกษา สาม การบริหารวิชาการ มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและชุมชน ซึ่งผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษานำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริง จัดกระบวนการเรียนรู้ วัดและประเมินผลด้วยวิธีการที่หลากหลายตามความเหมาะสม พัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ทางการศึกษา จัดทำระบบประกันคุณภาพทางการศึกษา เพื่อเตรียมประเมินภายนอก เผยแพร่ผลการประเมินคุณภาพ และนำผลการประเมินไปปรับปรุงในปีการศึกษาถัดไป สี่ การบริหารงบประมาณ จัดทำสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการใช้งบประมาณ ชี้แจงและมอบหมายงานให้ผู้รับผิดชอบ จัดทำแผนระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ใช้งบประมาณตรงตามกรอบและวัตถุประสงค์ถูกต้องตามระเบียบ มีการควบคุมและตรวจสอบภายใน รายงานการใช้งบประมาณเป็นปัจจุบัน ห้า การบริหารงานบุคคล มีการบริหารงานบุคคล สอดคล้องกับนโยบาย กฎระเบียบ ข้อบังคับ หลักเกณฑ์ และวิธีการ ตามที่กคศกำหนด พัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ส่งเสริมให้เข้าศึกษา ฝึกอบรม ศึกษาดูงาน ปฏิบัติงานวิจัยและพัฒนา ประชุมเผยแพร่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ผลงาน เพื่อเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์การทำงาน ความก้าวหน้าในวิชาชีพอยู่เสมอ หก การบริหารทั่วไป มีการพัฒนาอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม เน้นการบำรุงรักษาและใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย พัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน บริหารงานธุรการและงานภาคีเครือข่าย เจ็ด การเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมการบริหารการศึกษา มีการใช้นวัตกรรมการบริหารการศึกษา และคิดริเริ่มนวัตกรรมการบริหารการศึกษาที่เหมาะสม สอดคล้องกับมาตรฐาน ภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า ส่วนที่สอง การพัฒนาตนเอง เพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในการบริหารการจัดการสถานศึกษา นางธณิกานต์ เทียวประสงค์ มีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ โดยวิธีการต่างๆเพื่อให้เกิดความรู้และทักษะเพิ่มขึ้น เข้าประชุม อบรม สัมมนาทางวิชาการ ศึกษาเอกสารทางวิชาการ ศึกษาค้นคว้าสื่อและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ ประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาวิชาการและวิชาชีพ โดยการเป็นวิทยากร และมีการเผยแพร่เอกสารวิชาการ ให้ความร่วมมือทางวิชาการและวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ จากการทุ่มเทและมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพ อุทิศเวลา ความรู้ ความสามารถอย่างเต็มกำลัง ตลอดจนการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้งานที่รับผิดชอบประสบผลสำเร็จ นางธณิกานต์ เทียวประสงค์ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า จากผลการปฏิบัติตนและการปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่นตั้งใจ ความทุ่มเทในการบริหารจัดการสถานศึกษา จะช่วยให้ส่งผลอันดี ให้ประจักษ์ต่อสายตาคณะกรรมการทุกท่าน และขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาประเมินและแนะนำด้วยไมตรีอันดี ขอน้อมรับทุกคำแนะนำพร้อมนำไปปฏิบัติ และพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้เกิดผลดีแก่ผู้เรียน ผู้รับบริการสืบต่อไป และขอขอบพระคุณ พระครูสิริสุตตโสพลด็อกเตอร์ เจ้าคณะอำเภอดงเจริญ นายเกรียงไกรตั้งวิถีชีวิต ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา กรรมการสถานศึกษา นักศึกษา ภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน คณะครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอดงเจริญทุกท่าน ที่ส่งเสริม สนับสนุน ให้ความร่วมมือ และให้กำลังใจในการปฏิบัติงาน ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ขอบคุณค่ะ